สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Samsung นะครับ เป็น Samsung Blu-ray Disc BD เจ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ อาร์ นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่องเล่น Blu-ray Disc นะครับ หรือว่า Samsung Blu-ray Disc BD เจ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ อาร์ นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้อ่านแผ่นดีเยี่ยมเลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่านแผ่น ซี ดี Audio แล้วก็ เอ็ม พี สาม แล้วก็ VCD แล้วก็ ดี วี ดี แล้วก็ Blu-ray Disc แล้วก็เสียบ External Hard Disk นะครับเข้ากับช่องตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวผมจะเสียบ external hard disk นะครับนี่ครับเป็น external hard disk นะครับเราก็จะเสียบนะครับเพื่อที่จะดูหนังนะครับ เสียบเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าเสียบเข้าไปได้เลยนะครับอ่าหลังจากเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ผมก็จะเปิดเครื่องนะครับ ทีนี้อ่าเสียบเรียบร้อยนะครับ ก็เปิดเครื่องขึ้นมาเลยปุ๊บนะครับ ก็รอสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ มันก็จะมีภาพนี่ครับภาพหน้าจอมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับภาพหน้าจอนะครับ มาแล้วแล้วไฟไฟตรงฮาร์ดดิสก์ก็จะกระพริบนะครับ ถ้ามันเห็นนะครับ ถ้ามันอ่าน external hard disk แบบนี้นะครับ ไฟมันก็จะติดตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ มันแสดงสถานะว่ามันเห็นนะครับ มันเห็น external hard disk ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็มันเห็นแล้วนะครับนี่ครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองลองอ่าเข้าไปดูในเมนูนะครับ เข้าไปดูวิดีโอแล้วกันนะครับนี่ครับ แล้วก็กด enter เข้าไปนะครับ มันบอกว่าไม่พบไฟล์ เพราะฉะนั้นมาดูที่อุปกรณ์นะครับ ตรงนี้มาดูอุปกรณ์ว่ามันเห็นไหมนี่ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นนะครับเป็นสัญลักษณ์นะครับ เป็น ยู เอส บี แล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็กด enter เข้าไปนะครับ กด enter เข้าไปตรงนี้นะครับนี่ครับอ่าทีนี้ก็มาดูซิเห็นไหมนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันก็โหลดมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วทีนี้เราก็มาเลื่อนดูไฟล์ภาพยนตร์ได้เลยนะครับว่าอ่าสมมุติว่าจะดูขุนบรรลืออย่างเงี้ยนะครับ ก็กด enter เข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับมันอ่านนะครับ มันก็จะกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บแบบนี้นะครับอ่ามาแล้วรอสักครู่นะครับ นี่ครับมาแล้วครับนี่ครับ ภาพยนตร์เรื่องขุนบรรลือมาแล้วนะครับอ่าหรือจะดูเรื่องอื่นๆนะครับ แล้วก็อ่าเดี๋ยวขึ้นไปนะครับอ่าอ่ามังกรหยกอ่าเดี๋ยวมาดูเส้าหลินอะไรเนี่ยสิบแปดอะไรนะมาดูภาพยนตร์เรื่องอ่าเส้าหลินนี่เองอ่าเดี๋ยวมาดูกันเรื่องอื่นๆนะครับ มันมีไฟล์ภาพยนตร์อยู่ในนี้เยอะพอสมควรนะครับเนี่ยมาแล้วครับคุณผู้ชมครับอ่ามาแล้วครับ นี่ครับ จาก external hard disk นะครับ เสียบ hard disk ตัวนี้นะครับ แล้วก็ดูหนังครับคุณผู้ชมนี่ครับ มาแล้วครับ นั่นก็คือวิธีการเสียบฮาร์ดดิสก์เพื่อที่จะชมภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
วัดเส้าหลิน เป็นพุทธสถานที่มีชื่อของจีน
นี่ครับ
และเป็นที่
อ่ะเดี๋ยวผมจะ stop นะครับแล้วก็จะดูจากแผ่นนะครับทีนี้อ่ะดูจากแผ่นนะครับทีนี้ผมจะมาทดสอบนะครับการเล่นแผ่นกันเลยนะครับอ่ะแผ่นแรกที่ผมจะลองนะครับก็จะเป็น อ่า ซี ดี Audio นะครับหรือว่า ซี ดี เพลงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะมาดูกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ามันกำลังอ่านอยู่นะครับกำลังหมุนอยู่นะครับ รอสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่ครับก็มาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าก็อ่านนะครับเพลงแรกนะครับมาแล้ว นี่คือ Samsung Blu-ray Disc นะครับอ่ากด อ่าเพลงถัดไปนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าแผ่นมีลายมันก็จะอ่านช้านิดหนึ่งนะครับแต่ก็อ่านได้ปกตินะครับ อ่ะ stop นะครับเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะลองแผ่นใหม่ให้ทุกท่านได้ ดูได้ชมกันนะครับ ต่อไปเป็น เอ็ม พี สาม นะครับแผ่นนี้ลายเยอะทีเดียวนะครับมาดูกันว่าการอ่านแผ่นจะเป็นอย่างไรนะครับแผ่นลายๆแบบนี้แหละครับ อ่ามาดูกันครับ มาดูมาชมกันเลยนะครับสำหรับเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Samsung นะครับรุ่น BD-J สี่ห้าศูนย์ศูนย์ อาร์ นะครับรุ่นนี้อ่าใส่ เอ็ม พี สาม เข้าไปมันขึ้นแบบนี้ให้เรากด Enter ที่รีโมทนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่คำว่าดนตรีแล้วก็ Enter ไปเลยแล้วก็เลือกอัลบั้มนะครับก็ Enter เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า Enter เข้าไปมันก็จะมาที่เพลงแล้วก็เลื่อนมารายชื่อเพลงแล้วกด Enter เพื่อเล่นนะครับคุณผู้ชมมันก็จะเล่นนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเล่นแล้วครับ อ่า stop ครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับคุณผู้ชมครับอ่า เอาแผ่นออกเดี๋ยวลองแผ่นอื่นครับ เดี๋ยวลองในส่วนของแผ่นอื่นๆกันนะครับอ่าเดี๋ยวเอาแผ่นออกก่อนนะครับ ลืมกดเอาแผ่นออกนะครับอ่า มาต่อไปก็จะเป็น วี ซี ดี นะครับคุณผู้ชมครับ วี ซี ดี นะครับอันนี้เป็นคาราโอเกะนั่นเองนะครับ วี ซี ดี นะครับตัวนี้เป็น วี ซี ดี นะครับ มาแล้วครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะมานะครับ กำลังอ่านแผ่นครับ อ่าอ่านแล้วครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับคาราโอเกะนะครับตัวนี้ วี ซี ดี นะครับคาราโอเกะ เพลงที่สองถัดไปดูสิ เล่นเพลงที่สองนะครับ นี่ครับเพลงที่สองเล่น อ่ะเดี๋ยวเอาแผ่นอื่นลองนะครับคุณผู้ชมครับเวลามีเพลงเนี่ยผม ไม่ค่อยอยากจะให้ฟังนานนะครับเสี่ยงที่จะติดลิขสิทธิ์นะครับอ่าต่อไปนะครับเป็นภาพยนตร์แล้วนะครับ ดี วี ดี นะครับ ต่อไปก็จะเป็นแผ่น ดี วี ดี แล้วนะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันนะครับว่าการอ่านแผ่นนั้นดีเยี่ยมขนาดไหนครับ Samsung Blu-ray Disc ตัวนี้นะครับเป็น Samsung Blu-ray Disc บี ดี เจ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ อ่าขออภัยนะครับ บี ดี เจ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ อาร์ นะครับเป็นเครื่องเล่น Blu-ray Disc นะครับเสียบ external hard disk ได้นะครับนี่ครับมาแล้วครับ อ่านแผ่นไวทีเดียวนะครับคุณผู้ชมสุดยอดครับคุณผู้ชม
บ่ต้องโทรนำขนาดนี้ก็ได้ครับเฮ็ดอยู่ครับ
นี่ครับ
เขาโทรมา
นี่ครับสุดยอดครับคุณผู้ชมครับ
เขาต้องมัก
อ่ะก็ทดสอบแผ่น Blu-ray กันเลยนะครับ อ้าว ดี วี ดี ผ่านไปนะครับต่อไปก็เป็นแผ่น Blu-ray Disc นะครับคุณผู้ชมนี่ อ่าแผ่น Blu-ray Disc นะครับแผ่นนี้นะครับอ่ามาดูกันนะครับ ว่าการอ่านแผ่น Blu-ray Disc นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันครับ อันนี้แผ่น Blu-ray นะครับที่ใส่เข้าไปนะครับก็รอ รอโหลดสักครู่นะครับเนื่องจากว่า Blu-ray Disc มันก็จะ ไฟล์มันใหญ่นะครับไฟล์ Blu-ray นี่ไฟล์ใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับมาแล้วครับ นี่ครับอ่านดีครับคุณผู้ชมครับ หนังเรื่อง Golden Winter นะครับ อ่านแผ่นดีแล้วก็ภาพคมชัดทีเดียวนะครับถ้าเป็น Blu-ray Disc นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะเอาละครับ เดี๋ยวลองแผ่นอื่นๆกันเลยนะครับเมื่อสักครู่มีระหว่างที่รีวิวมีสายเข้านะครับเดี๋ยวจะได้โทรกลับเผื่อลูกค้าสนใจนะครับในระหว่างที่รีวิวนะครับอ่ะ หนังเรื่องอะไรครับตัวนี้หนังเรื่อง Predator นะครับ Blu-ray Disc นะครับแผ่น Blu-ray นะครับคุณผู้ชมอ่ะ มาลองกันดูนะครับว่าการอ่านแผ่น Blu-ray นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Samsung รุ่น บี ดี เจ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ อาร์ ตัวนี้นะครับ Blu-ray Disc นะครับ มาดูกันเลยครับกำลังโหลดนะครับกำลังอ่านนะครับคุณผู้ชมครับ อ่านแผ่นดีทีเดียวนะครับตัวนี้อ่านได้ทุกแผ่นนะครับคุณผู้ชมครับ มาพร้อมกับรีโมทแท้ๆของมันเลยนะครับสวยงามมากนะครับนี่ครับรีโมท เป็นรีโมทของ Samsung แท้ๆที่มากับตัวมันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ามาแล้วนะครับนี่ครับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับมาแล้วนะครับ อ่าแล้วก็จะกดปุ๊บให้มันเล่นนะครับกดเลื่อนให้มันเล่นเนื่องจากว่าเรื่องนี้เคยเล่นแล้วนี่ครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้นะครับ ขายนะครับสำหรับ Samsung Blu-ray Disc บี ดี เจ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ อาร์ ตัวนี้นะครับขายในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับค่าส่งหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ คุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ